น1ใน 27 คำถามแนวสอบสัมภาษณ์นะคะ ท้องถิ่นหรือว่าภาคคอควายของกระทรวงหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ อันนี้คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งในคอร์สติวสอบสัมภาษณ์นะคะของกพ.แล้วก็ท้องถิ่นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูคำถามนะคะครูขอยกบางช่วงบางตอนมาสอนพวกเรานะคะ ถ้าพบลูกจ้างภายใต้บังคับบัญชามาสายเป็นประจำยังไง คือมันมีคำกล่าวว่าถ้า ลูกจ้างภายใต้บังคับบัญชาเรามาสาย เราก็ต้องตักเตือนด้วยความหวังดีค่ะ เพราะวินัยฟังเลยนะ เอาคำนี้ไปตอบเลย วินัยคือพื้นฐานของข้าราชการค่ะ การมาสายมันเหมือนคุณไปกินเวลาราชการ มันเหมือนคุณเอาเปรียบประชาชนทางอ้อม ถ้าตอบแบบนี้กรรมการจะแบบโอ้โห ถูกอกถูกใจโอ้ยสุดยอดอะไรเงี้ย ข้อ 14 นะคะ ถ้าถูกสั่งงานที่ไม่อยู่ในหน้าที่ทำยังไง ต้องดูค่ะว่าเป็นเพื่อราชการหรือเพื่อเรื่องส่วนตัว ถ้าเป็นงานราชการตอบไปเลยค่ะ แม้ไม่ใช่หน้าที่โดยตรงยินดีทำเพื่อช่วยเหลือองค์กรจิตอาสา ใช้คำนี้นะ คือเขาต้องการเห็นคุณเห็นประโยชน์ต่อองค์กรมากกว่าเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันขัดต่อระเบียบจะปฏิเสธอย่างนุ่มนวลค่ะ เวลา concept วิธีคิดของการสอบสัมภาษณ์ราชการภาคคอควายของทุกกระทรวงทุกสังกัดอ่ะ มันจะดูว่าคุณเข้าใจ แยกเรื่องส่วนตัวออกจากเรื่องงานไหม 2 เขาต้องการดูว่าคุณเป็นคนที่เห็นองค์กรมาก่อนเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า และ 3 คุณเข้าใจเรื่องระเบียบไหม ระเบียบปฏิบัติราชการว่า จะไม่ให้ผิดระเบียบ ไม่ให้ผิดกฎหมายอะไรเงี้ย 15 ถ้าเห็นเจ้าหน้าที่อาจจะเอาหน้าที่ในออฟฟิศคุณหรืออะไรเงี้ย ใช้อำนาจเกินขอบเขตทำไง ก็คือ ไม่สนับสนุนค่ะ แล้วก็จะเตือนสติด้วยว่าไม่สิ่งนั้นไม่ถูกต้อง หากรุนแรงก็ต้องรายงาน แต่ ต้องรักษาเกียรติหน่วยงาน แต่ตอนนี้คือแนว ตอบสอบสัมภาษณ์นะ แต่ในชีวิตจริงดูทางลมดีๆนะจ๊ะพวก ดูทางลมดีๆนะ บางคนไปยุ่งกับเขา แต่เขา แต่คืออย่างนี้ค่ะ แต่ keyword ก็ถึงต้องตอบอันนี้ด้วย ฟังนะ แนวตอบสัมภาษณ์ก่อนจะตอบอันนี้ ต้องเติมคำนี้ไว้ค่ะ คือ พิจารณา และมีวิจารณญาณ ไม่เชื่อข่าวลือเพราะอะไร นี่คือคำถามที่ดักคน เยอะที่สุด ชอบเป็นคำถามแนวๆเนี้ยเพื่อนร่วมงานเป็นชู้เพื่อนร่วมงาน ทำหน้าที่เกินขอบเขตเพื่อนร่วมการโกงคุณต้องตอบว่ามีวิจารณญาณและไม่เชื่อข่าวลือ เพราะถ้าเกิดใครนะอยู่ดีๆกระโดดไปแบบรายงานผู้บังคับบัญชาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นข่าวลือมันจะเข้าข่ายกรณีคือคุณเป็นคน กุข่าว และมันจะเข้าข่ายในลักษณะเขียนบัตรสนเท่ห์ แล้วถ้าหากมันเกิดผลกระทบกับเจ้าตัวแบบไม่ร้ายแรงคุณจะโดนวินัย ไม่ร้ายแรงนะ ในข้อหาแจ้งแบบ แจ้งข้อมูลเท็จอะ หรือคุณไปดูระเบียบของกระทรวงคุณดีๆ ซึ่ง มันจะมีปัญหาแน่นอนสิ่งที่กรรมการสอบสัมภาษณ์อยากได้ยินเหนือไปกว่านั้นคือมีวิจารณญาณไม่เชื่อข่าวลือทุกคนพิมพ์ มีวิจารณญาณ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอะอะได้ข้อมูลอะไรฟ้อง มันจะไม่ต่างอะไรกับลูกอีช่างฟ้องแล้วสุดท้ายผู้บังคับบัญชาจะปวดหัว แล้วมันจะไม่เกิดความสามัคคีในวงการราชการค่ะอันนี้ทุกคนพิมพ์นะ อันนี้คือ <coughs> คนสอบ <coughs> ขออภัย คนสอบราชการที่เก๋าเกมอ่ะเขา <coughs> จะรู้อันนี้อยู่แล้ว <coughs> คนสอบราชการที่เก๋าเกมอ่ะ เขาจะรู้อันนี้อยู่แล้วเขารู้ดีด้วย <coughs> ต่อไปค่ะ ความภาคภูมิใจในการทำงานของคุณคืออะไรคะ ก็บอกว่าสามารถปลดล็อกอะไรอย่างนี้ก็ได้ สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ค่ะ ถ้าทำให้เขาคลายทุกข์ได้คือกำไรชีวิตของดิฉันแล้วค่ะโอ้โลกสวย งานแบบไหนที่คุณไม่อยากทำและเพราะอะไรตอบไปเลยค่ะงานที่ผิดกฎหมายและผิดจริยธรรมค่ะ เพราะข้าราชการต้องเป็นแบบอย่างที่ดีเนาะ โอเคไหม18ถ้าวันหนึ่งงานราชการมันไม่ได้ให้ผลตอบแทนมากพอ คุณจะยังเลือกเป็นราชการอยู่ไหมหมวดนี้เนี่ยนะเป็นหมวดแบบ self-esteem อะคุณค่าภายใน คุณต้องตอบค่ะเลือกค่ะเพราะว่าทราบดีตั้งแต่ต้นว่าราชการไม่ได้ร่ำรวยแต่สิ่งที่ได้คือเกียรติยศสวัสดิการความมั่นคงทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมขีด เส้นใต้ตัวนี้เยอะๆแล้วตอบดีๆทำประโยชน์เพื่อประชาชนทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติซึ่งอันเนี้ยคือครูอยากให้ <coughs> คนที่คิดเป็นข้าราชการมองตรงนี้เยอะๆค่ะ เราไม่ได้มาเพราะว่าเราอยากจะให้ความมั่นคงอะไรในชีวิตอย่างเดียวหรอกแต่เรามาเป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะ เป็นที่พึ่งให้กับประชาชน เก็ตเนาะ โอเคไหม ผ่าน อันนี้ก็เป็นอีกแนวคำถามหนึ่งที่ ถามมาบ่อยนะคะคุณจะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการทำงานดิจิทัลหลายคนน่ะไปตกม้าตายเพราะไปตอบว่าเรื่องเกษตร หนูจะปลูกผักสวนครัวที่บ้านโนค่ะ หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็ ความพอประมาณ ถ้าคุณเข้าใจไอ้สามหลักเนี้ยคุณจะมาประยุกต์ใช้ เช่นสมมุติอาจจะตอบว่าเนี่ยใช้งบประมาณแผ่นดินใช้อย่างคุ้มค่าและมีเหตุผล ก็ได้หรือจะเป็นแนวนี้ก็ได้การทำงานต้องมีแผนสำรองเสมอ มีภูมิคุ้มกันใช่ไหม หรือ บริหารจัดการทรัพยากรให้ยั่งยืน ตอบแนวนี้ซึ่งบอกเลยนะคะคำถามเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงออกบ่อยมาก จริงหรือต่อให้เขาไม่ถามแต่ถ้าเกิดเขาถามว่าคุณมีแผนการพัฒนาองค์กรยังไงคุณมีแผนการพัฒนาหน่วยงานยังไง เอาอันนี้ไปก็ได้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยได้คะแนนเนี่ยได้คะแนนมันจะดูดีตอบแล้วมันจะดูดี ในมุมมองของคุณจิตอาสา จำเป็นต้องรอให้มีคำสั่งหรือต้องใส่เครื่องแบบก่อนไหมคืออย่างนี้ค่ะคำถามแนวนี้จะถามแนวว่า ในชีวิตอะ คุณเคยเป็นจิตอาสาไหมอาจจะถามแบบนี้ก็ได้ในชีวิตคุณเล่าซิคุณเคยเป็นจิตอาสาหรือเปล่า ถามว่าทำไมข้อสอบสอบภาคคอควายสอบสัมภาษณ์ราชการชอบให้เห็นเป็นจิตอาสารู้ป่ะเพราะบางทีบางคนไม่ได้ทำหน้าที่จิตอาสา เรื่องของมึงกูไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย มันกลายเป็นงานเกี่ยงกันนะคะต้องตอบว่างานจิตอาสาคืองานที่จิตใจที่พร้อมเสียสละเห็นงานส่วนรวมสะดุดแล้วรีบเข้าไปช่วยไม่ต้องรอคำสั่ง ไม่ต้องรอคำสั่งค่ะ ส่วนอันนี้ที่ครูแถมให้เพิ่มคือการใส่เครื่องแบบเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่การกระทำแบบลงมือทำแบบเสียสละนั่นคือเนื้อแท้ของข้าราชการต่อไปค่ะสวยดีนะคะ21ค่ะ คุณจะนำหลักการทรงงานนะคะของพระมหากษัตริย์เข้าใจเข้าถึงพัฒนามาใช้ยังไง ก็ อันเนี้ยเอาไว้สำหรับตำแหน่งงานที่มันต้องเกี่ยวกับชุมชนไม่ว่าจะเป็น นักพัฒนาชุมชนหรือใครที่ประสานงานกับชาวบ้านเยอะๆ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ลองดูนะคะของ พระมหากษัตริย์ท่านจะทำเนาะ คืออย่างในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเข้าใจศึกษาหน้างาน ศึกษาปัญหาและความต้องการของประชาชนให้ถ่องแท้เข้าถึงลงพื้นที่พูดคุยประสานงาน แล้วก็พัฒนา ลงมือแก้ปัญหาให้ตรงจุดไม่ใช่แค่พอทำผ่านๆราชการจะชอบใช้คำว่าพัฒนาที่ยั่งยืนคำว่าพัฒนาที่ยั่งยืนคือทำแล้วมันต้องได้ผลจริงๆไม่ใช่แค่พอผ่าน ก็แจ้งไว้นิดนึงนะคะว่าอันเนี้ย มันเป็นเพียงแนวการตอบคำถามแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบในการตอบคำถามทั้งหมด27ข้อที่คุณครูสอนไว้ในการสอบสัมภาษณ์ของ ท้องถิ่นกพ.หรืออื่นๆนะคะแต่ว่าแจ้งไว้ก่อนว่าอันนี้เราสามารถไปดูไว้เป็นแนวทางอย่างเงี้ยได้นะคะโอเคไหมเนาะไปดูเป็นแนวทาง ถ้าได้ยินข่าวลืออันนี้แหละ เด็ดมากถ้าได้ยินข่าวลือว่าเพื่อนร่วมงานในแผนกเป็นชู้สาวกันทั้งที่มีครอบครัวแล้วคุณจะทำยังไง ตอบ ถ้าได้ยินเพื่อนร่วมงานในแผนกเป็นชู้สาวกันทั้งที่มีครอบครัวแล้วเอาเรื่องผัวเรื่องเมียกันซะแล้วเนี่ย ตอบอะไรคะ ตอบเลยนะคะ คือ วิจารณญาณอีกแล้ว อย่าไป กระโจนตอบเพราะนั่นคือหลุมพรางและนั่นคือกับดัก หลายคนที่บอกว่าหนูจะฟ้องผู้บังคับบัญชาเลยนะกับดัก หรือบอกหนูจะไป เตือนเพื่อนเลยค่ะงั้นกับดัก เราต้องเข้าใจคือ เรื่องที่ เราต้องตอบแบบนี้ค่ะอ๋อเดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นข่าวลือที่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนค่ะแล้วถ้าหากเราเอาเรื่องที่ไม่ตรวจสอบไปรายงานผู้บังคับบัญชาเลยอาจจะเป็นการกล่าวหาเท็จซึ่งอาจจะผิดวินัยราชการได้นะคะแล้ว คือ อันเนี้ยคือตอบแบบนี้ก่อนตอบแบบนี้ก่อนส่วนอันนี้นะคะโฟกัสที่งานอันนี้เดี๋ยว คืออย่าเพิ่งตอบดีกว่ามันเดี๋ยวมันมองว่าเราเพิกเฉยแต่ประเด็นคืออยากให้เราอะโฟกัสคำว่าอย่าไปกล่าวหาเท็จ คือคุณต้องมีวิจารณญาณเชื่อไหมถ้าเกิดตอบแบบนี้นะกรรมการสอบสัมภาษณ์ก็จะนั่งยิ้ม ไอ้นี่มันใช้ได้เว้ยไอ้นี่มันใช้ได้เว้ยมันรู้จักตอบ เพราะนี่คือ หลุมที่กรรมการ นี่คือหลุมที่กรรมการเขาชอบขุดให้เราตก อันเนี้ยเจอบ่อย ถ้าเราไม่ยุ่งกับเรื่องของเขาคืออย่างนี้ค่ะถ้าในชีวิตจริงครูบอกไงอย่างนี้ว่าถ้าในชีวิตจริงเราต้องทำแบบนี้ค่ะแบบ คืออย่าไปยุ่งกับเรื่องเขาเอาพูดตรงๆเพราะว่า ในชีวิตจริงอ่ะกับการตอบคำถามแบบสอบสัมภาษณ์อ่ะมันคนละแบบนะเพราะในชีวิตจริงเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครและถ้าเกิดเขามารู้ทีหลังว่าอีนี่คาบข่าวไปบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ เรื่องงานงอกอ่ะแต่เข้าใจแหละค่ะมันคือถ้ามันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย พูดยากเนาะ เฮ้ยพูดยากอ่ะเพราะว่าสังคมที่อยู่ ราชการด้วยกันบางคนอ่ะมันก็ต้องระวังกันอ่ะ เราไม่รู้ใครเป็นใครไงเข้าใจปะเนาะ ข้อ23ค่ะสังคมมักมองข้าราชการว่าเช้าชามเย็นชามไอ้ตรงที่ครูลบตรงเนี้ยก็ลบตามนะคือครูมองว่าอย่าเพิ่งไปตอบแบบนี้ดีกว่า คือจะใช้คำพูดตรงๆแบบเนี้ยมันไม่สวยอะลองปรับดูอาจจะบอกว่า ดิฉันจะโฟกัสที่ว่าการไม่กล่าวหาเท็จนะคะอะไรเงี้ย ต่อไปค่ะสังคมมักมองข้าราชการว่า เช้าชามเย็นชาม ครูบอกไว้ก่อนนะแต่สำหรับวงการครูอะ วงการครูอะถ้ามาเป็นชู้สาวกับคนอื่นอะโทษโดนปลดออกนะ อย่างเคสของครูบีอะ เขามีผัวมีเมียจดทะเบียนสมรสกันแล้วแล้วมึงไปยุ่งกับเขาเนี่ย ปลดออกนะ สังคมมักมองข้าราชการว่าเช้าชามเย็นชามคุณจะลบภาพจำนี้อย่างไรตอบไปเลยค่ะอ๋อหนูจะลบคำสบประมาทด้วยผลงานและการบริการค่ะ นี่ข้าราชการยุคใหม่นะคะจะต้องทำงานตรงเวลาให้ความกระตือรือร้นให้การบริการที่ทำงานเสร็จไวขึ้น อะไรอย่างเงี้ยตอบแบบแนวนี้เลยแบบโอ้หนู productive ค่ะอะไรเงี้ย ผู้บริหารที่เป็นนักการเมือง สั่งให้คุณทำโครงการที่สุ่มเสี่ยงผิดระเบียบคุณจะทำยังไง กอไก่ อันนี้ต้องตอบนะคะเป็นสถานการณ์ที่ลำบากใจแต่ต้องยึดระเบียบ กฎหมายเป็นเกราะคุ้มกันค่ะ คือเราต้องตอบว่า ยึดระเบียบแต่ถ้าเกิดว่าท่านยังยืนยันนะคะก็ทำเป็นบันทึก ก็ต้องปฏิบัติตามสายการบันทึกบัญชาค่ะแต่ต้องทำเป็น บันทึก ข้อความ มันจะตรงกับ ในพระราชบัญญัติแล้วก็พวกพระราชกฤษฎีกาหลายๆตัวที่เขาบอกว่า ถ้าหาก ผู้บังคับบัญชายังยืนยันตามคำสั่งเดิม เราก็ต้องทำบันทึกข้อความว่าแจ้งแล้วนะเรื่องนี้มันผิดระเบียบ แล้วก็ทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาไป ถ้ามันผิดหรือมันมีปัญหาอะไร บันทึกข้อความตัวนั้นจะเป็นตัวที่ปกป้องเราไม่ให้เรามีปัญหาในอนาคตนะคะ 25 ค่ะทำไมถึงอยากเป็นข้าราชการ ตอบง่ายมากอันนี้ อยากใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยแก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจดเลย พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การได้เห็นรอยยิ้มของประชาชนคือความสำเร็จในการทำงานอะไรเงี้ย 26 มองบทบาทข้าราชการในชุมชนยังไง ก็มองว่าเป็นที่พึ่งแล้วเป็นตัวกลางค่ะ ต้องเข้าถึงง่ายเป็นที่ปรึกษาแล้วประสานความช่วยเหลือจากรัฐไปถึงชุมชน เป็นผู้รับใช้นะคะ เป็นผู้รับใช้ประชาชน ขอให้เป็น mindset ที่เราคิดแบบนี้เสมอจริงๆตอนทำงาน ข้อ 27 ถ้าได้รับตำแหน่งแล้วสิ่งแรกที่อยากจะทำเพื่อประชาชนคืออะไร ตอบอันนี้ค่ะ ตอบแบบนี้กรรมการยิ้ม แล้วจริงๆคุณต้องทำ ด้วยตอนที่คุณทำงาน ศึกษางานและเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อสามารถบริการประชาชนได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามประชาชนได้อย่างทันทีนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอยู่ด้วยกัน อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งการบ้านเนาะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งการบ้านนะคะ ใคร เตรียมสอบสัมภาษณ์ในตำแหน่งไหน อย่าลืมคอมเมนต์ ข้างล่างนี้นะคะ ครูแอมมี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณ อยู่ในตำแหน่งไหนแล้วเพื่อไม่พลาดนะคะ ครูแอมมี่ ก็เปิดติวนะคะ เปิดติวทั้งกพ.แล้วก็ครูผู้ช่วยทุกตำแหน่งนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามครูแอมมี่ไว้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาอะไรแบบนี้นะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ เพราะว่าที่มัน ทำมาเนี่ยดีมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ